สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันค่ะ ก็เพิ่งมีเวลาไปเก็บนะคะ ซีรีส์เรื่อง Unspeakable Longing ค่ะสำหรับเรื่องนี้มีชื่อไทยเนาะไปค้นหามาเห็นว่าชื่อว่าดุจฝันรัญจวนนะคะแหมฝันฝันอีกแล้ว <laughs> สำหรับเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนโบราณนะคะ แนวแฟนตาซีค่ะ ดูเพลินมากๆเลยนะคะ คุณภาพก็ถือได้ว่าอยู่ในระดับที่ดีพอใช้แล้วกันนะคะ ก็คือไม่ได้แตกต่างจากบทละครเรื่องอื่นๆมากนัก แต่ว่าดารานักแสดงมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้จริงๆแล้ว on air ไปตั้งแต่ 29 สิงหาคมนะคะ ปี 2024 ที่ผ่านมา แล้วก็จบไปตั้งแต่วันที่ 14 แล้วล่ะค่ะ 14 กันยายนปี 2024 นะคะ ทั้งหมดมี 24 ตอนด้วยกัน แต่ว่าพอดีเพิ่งจะได้มีเวลานะคะ มาคลิกๆดูแล้วก็ดูทีเดียว 24 ตอนรวดนะคะ จบเลยค่ะ ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งเลยสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็พระเอกนางเอกรวมทั้งพระรองหล่อมากเลยนะคะ <laughs> ดันไปเล็งพระรองค่ะ พระเอกนะคะก็คือคุณเหยียนจื่อเซียนนั่นเองรับบทเป็น ซูเจ๋อวี่นะคะ หรือว่าองค์ชายรุ่ยค่ะ หรือว่าอ๋องลุยนั่นเองนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งที่เป็นพระรองหล่อมากค่ะ หลี่ป้อเหยียนนะคะ รับบทเป็นซูเจ๋อหลินค่ะ หรือว่าท่านอ๋องวี่นั่นเองนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเรานะคะ ตัวละครชื่อป่ายโยเคอร์ค่ะ แต่ว่าชื่อจริงก็คือน้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องหลินซินอี้นั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะคะ ความยาวแต่ละตอนคือ 13 นาทีค่ะ ก็ไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวมากเกินไปกำลังพอดีพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นดู 24 ตอนเนี่ย ถ้าดูจริงๆก็วันเดียวก็จบแล้วนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเราดูแล้วผ่อนคลายมากๆ ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าดูแล้วมีความสุขดีแล้วกัน ก็เป็นแนวแบบละครจีนคอสตูมโบราณสั้นๆ แนวแฟนตาซีนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็เส้นเรื่องก็มีความน่าสนใจดีนั่นเองนะคะ คือถ้ามีคำว่าแฟนตาซีก็เป็นอะไรที่พวกเราไม่เคยสัมผัสอยู่แล้วนะคะ การที่อยู่ดีๆเราดำดิ่งลงไปในอีกมิติหนึ่งไปเจอแบบโลกใบเล็กๆที่เราสร้างเองขึ้นมา หรือว่าอาจจะเป็นในมิติของการ์ตูนยอดเยี่ยมเรื่องหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็มีชีวิตขึ้นมาเนาะ แล้วเราเป็นนางเอกในเรื่องนั้นนะคะ <laughs> ก็เป็นเหมือนกับการผจญภัยแฟนตาซีที่เกิดขึ้นมาแล้วก็แน่นอนว่าในส่วนของละครก็ต้องทำให้มันเป็นความฝันไปนะคะ นางเอกของเรื่องนะคะนี่แหละค่ะ ก็ประสบกับการเดินทางข้ามเวลาอันเหลือเชื่อในโลกแฟนตาซีเช่นนี้นะคะ เข้าไปจะเรียกว่าโลกการ์ตูนหรือโลกหนังสือก็ได้ค่ะ นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ รู้เรื่องราวของ The Dream ค่ะ The Dream เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ นี้ไปเยื่อเคอร์นะคะ นางเอกของพวกเรานั้นเป็นเด็กสาวธรรมดา แต่ว่าโอ้ยหลงไหลการ์ตูนอย่างสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบเรื่อง The Dream มากๆค่ะ นี้วันหนึ่งนะคะ เธอก็ได้แบบหลุดเข้าไป ในมิติของโลกการ์ตูนที่สร้างขึ้นด้วยตัวของเธอเองโดยบังเอิญนะคะ ซึ่งในการ์ตูนมันเป็นแบบโลกจีน costume โบราณแล้วก็เป็นแบบแฟนตาซี ซึ่งพอเข้าไปแล้วเอ้ย ตัวเองก็แบบว่าเป็นผู้ที่สร้างมันขึ้นมาแต่ไม่มีใครอ่ะรู้จักเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนางเอกของเรานั้นก็มาเป็นนางเอกของเรื่องในเรื่องนี้แหละค่ะ กุญแจสำคัญนะคะในการกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนั้น แท้จริงแล้วซ่อนอยู่ในหัวใจของชือเจ๋ออี้ค่ะ ซึ่งเป็นองค์ชายนะคะ หน้าตาเย็นชาแต่ว่าทุกข์ทรมานจากโลกประหลาดอันหนึ่งนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้กลับบ้านนะคะ นางเอกของพวกเราก็ต้องเริ่มต้นกับการผจญภัยนี่เองค่ะ ก็ไล่ตามความรักมาให้ได้นะคะโครงเรื่องมีทั้งการเขาเรียกว่าอะไร มีทั้งหนักทั้งเบาเลย มีความดึงดูดมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ คือมันก็เป็นบทเบาๆ แล้วทำให้เราหัวเราะได้เพลินๆ แล้วก็เดาเรื่องออกด้วยค่ะ ในตอนแรกๆนะคะ แรงจูงใจของปายโยเคอร์นางเอกของพวกเรานั้นก็แค่ต้องการจะทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ แล้วนางเอกนั้นก็จะได้กลับไปสู่โลกของเธอ เอ๊ะ มันคล้ายๆกับเรื่องอะไรที่เราเพิ่งดูไป ดารารักนิรันดร์นะคะ ของอีซูซินนะคะ ก็ประมาณเนี้ย พอไปถึงอีกมิติหนึ่งก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อที่จะได้กลับไปในโลกปัจจุบันของเธอค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกมันดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เริ่มจากการต่อปากต่อคำเถียงกันความเข้าใจผิดโน่นนี่กลายมาเป็นค่อยๆสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน แล้วก็กลายเป็นความรักที่แน่นแฟ้นต่อกันขึ้นมานั่นเอง ความจริงใจความกล้าหาญแล้วก็ความเมตตาจิตใจดีของปายโยเคอร์ค่ะ ก็เปรียบเสมือนแสงสว่างอันอบอุ่นส่องเข้าไปในหัวใจที่มันเย็นชาแล้วก็ปิดสนิทของชูเจ๋ออี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ชูเจ๋ออี้โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าตาเขาก็เย็นชาหัวใจก็โหดร้ายไร้ความปราณีนะคะ ในตอนแรกไม่ <laughs> นางเอกไม่อยากจะอยู่ใกล้เขาเลยค่ะ อยากจะหนีไปร้อยๆลี้เลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ด้วยที่ว่าจะต้องปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็ดึงพวกเขาทั้งสองคนมาใกล้ชิดกัน แล้วก็นางเอกของพวกเราก็ได้มีโอกาสได้เห็นด้านที่อ่อนโยนแล้วก็ละเอียดอ่อนนะคะของชูเจ๋ออี้ซึ่งเป็นพระเอกนี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวดีๆขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เส้นทางความรักก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากการเผชิญหน้ากับการต่อสู้ดิ้นรน แล้วก็การเติบโตนะคะ ภายในไอ้มิติใหม่ของนางเอกของพวกเราแล้วเนี่ย ทั้งสองคนนะคะ ยังต้องร่วมกันนะคะ ผ่านความท้าทายของการสมรู้ร่วมคิดทรยศหักหลังจากเหล่าบรรดาโลกภายนอกให้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มีการนองเลือดค่ะ เพราะว่าถูก ลุมล้อมไปด้วยคนที่ไม่ถูกกันด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ในแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะมีการคลี่คลายไปได้นะคะ ไม่ว่าจะคลี่คลายไปในทางเงียบๆหรือว่าคลี่คลายแบบที่เห็นชัดเจน แต่ว่ามันก็มีความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังที่น่าตกใจอีกนะคะ มันแบบซ้อนขึ้นมาในพล็อตเรื่องค่ะ ก็ทำให้เห็นถึงความหักมุมแล้วก็ความซับซ้อนสับสนนะคะของเรื่องราวที่เกิดขึ้น บางทีพระเอกนางเอกนั้นเข้าใจไว้คือวิเคราะห์ไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แน่เลย แต่แล้วในที่สุดก็หักมุมอีก เอ้าไม่ใช่ก็ต้องเปลี่ยนแนวทางใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้แนวทางที่มันเปลี่ยนบ่อยๆ แล้วก็ความสับสนที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ มันกลายเป็นความยากลำบากที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกนั้นมีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่จริงใจที่มันทอดยาวข้ามกาลเวลาแล้วก็เหมือนกับข้ามอวกาศมาที่นี่นะคะ เรียกได้ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็น่าตื่นเต้นในระดับหนึ่งทีเดียวค่ะ ดูแบบว่าหัวโล่งๆนะคะ สบายๆ เรื่องนี้นะคะ คนหวานว่าคนน่าจะดูเยอะเพราะว่ามันน่ารักจริงๆนะ นางเอกของพวกเราเป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็หน้าตาก็จิ้มลิ้มด้วยนะคะ บทละครบอกแล้วจุดเด่นก็คือมันโครงเรื่องมันมีความขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้แบบเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วก็มีความหักมุมด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นได้จนถึงตอนจบเลยว่าโอเค มนุษย์น่ะจริงๆแล้วเนาะถึงแม้จะเป็นตัวละครการ์ตูนอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนนั้นน่ะปรารถนามากๆเลยค่ะที่จะได้รับความรัก แล้วก็ต้องการที่จะเป็นผู้ที่ถูกรัก แล้วก็เป็นผู้ที่แบบมีคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะสะท้อนให้พวกเราได้เห็นว่าโอเค ความกล้าหาญบางครั้งต้องใช้เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นมานะคะ อย่างเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ถ้ารักอะไรแล้วก็ชอบอะไร หรือว่าคือคนเรามันต้องมีความพยายามนะคะ แล้วก็พลังแห่งความรักสามารถจะพาเราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้อะค่ะที่เห็นชัดๆมากๆเลยก็คือหัวใจของพระเอกนะคะ จากที่หัวใจเป็นหินแบบแข็งๆเลยเนี่ยก็แบบอ่อนยวบลงได้นะคะ ด้วยความอ่อนโยนของนางเอกของพวกเราค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ดุจฝันรัญจวนหวานว่าเป็นผลงานซีรีส์แบบละครที่มีความยาว 13 นาทีต่อตอนเนี่ยหวานว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งของปี 2024 เลยนะคะ เป็นการผสมผสานเนาะจีนคอสตูมโบราณ กับการเดินทางข้ามเวลานะคะ แล้วก็มีความแฟนตาซี มีความรัก มีความอบอุ่นนะคะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความกล้าหาญ ความรัก แล้วก็การเติบโตในรูปแบบที่คนดูมีความผ่อนคลายไม่ได้เครียดอะไรนะคะ แล้วก็ได้หัวเราะด้วยมันเป็นแบบ light comedy นั่นเองค่ะ ทำให้เราเพลิดเพลินไปตลอดที่เราดูดุจฝันรัญจวนเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเบื่อเกี่ยวกับละครแนวหวานเลี่ยน หรือว่าละครที่แบบเราต้องร้องไห้หนักๆ หรือว่า ละครที่พระเอกจะต้องเดี้ยงนางเอกจะต้องตุยอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนมาคลิกๆดูอะไรแบบนี้บ้างเพลินๆค่ะ เป็นแนวแบบมินิซีรีส์นะคะ 13 นาทีต่อตอนก็ไม่ได้สั้นมากนะคะ เพื่อนๆดูได้เพลินๆค่ะ ก็แนะนำเรื่องดุจฝันรัญจวนไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ ฝากน้องนางเอกด้วยนะคะ น่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ